BYD นะครับถือว่าเป็นผู้ผลิตรถพลังงานไฟฟ้ารถยนต์นะครับที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีข่าวลือว่าทางบริษัทกำลังให้ความสนใจในการพัฒนารถสกูตเตอร์พลังงานไฟฟ้าอีกด้วยนั่นเอง ยักษ์ใหญ่ของรถจีนอย่าง BYD นะครับกำลังมองหาทางการเข้าสู่ตลาดรถ 2 ล้อ หลังจากภาพสิทธิบัตรแสดงให้เห็นสกูตเตอร์คันแรกของทางแบรนด์ BYD นะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางค่ายเองจะออกมาปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับการเข้าสู่ตลาดมอเตอร์ไซค์ก็ตามครับ แต่ล่าสุดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเองจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาแล้ว ส่วนหนึ่งทำให้เราคาดหวังถึงรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากทาง BYD นะครับ ก็คือทางผู้ผลิตเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของแบตเตอรี่และก็ระบบไฟฟ้านะครับที่ถือว่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ก็ยังเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่นะครับให้กับรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์อื่นๆในประเทศจีนด้วยนั่นเอง ซึ่งถือว่าตรงนี้นะครับก็มีความเกี่ยวข้องกัน สิ่งที่เราเห็นจากภาพสิทธิบัตรนี้นะครับจะเป็นรถของ Maxi Scooter ครับจะมีมิติที่ใกล้เคียงกับ Honda Forza ครับมาพร้อมกับการออกแบบไฟหน้าที่ดุดันนะครับชิวหน้าขนาดใหญ่ แล้วก็ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเนี่ยก็เลือกใช้แบบ Upside Down หรือว่าแบบหัวกลับนะครับพร้อมกับดิสเบรกหน้าแบบคู่ แล้วก็ปั๊มเบรกแบบ Radial Mount นะครับซึ่งถือว่าหากจะเป็นตามนี้เนี่ยเป็นสเปคที่จัดเต็มเลยทีเดียว แต่ว่าสิ่งน่าสนใจก็คือในเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับที่จะใช้แบบโซ่ครับซึ่งแตกต่างไปจากส่วนใหญ่ที่จะเลือกใช้แบบสายพานมากกว่านั่นเอง ตรงนี้นะครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เราจะต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ